นครดงสวัสดีค่ะ ไปอีพี่นี่กะสอนอีกคือเก่านะคะ พี่น้องกับทีมงาน เก่าล่ะค่ะ
เอามาไหม
อหย่างอ่ะ อันนี้ก็คุณแม่อันนี้ก็ป้าแหล่เนาะกับหูจักกันละเนาะ
มันจะไปกูบัดดูดูแล้วกูขี้
สวัสดีค่ะแม่เพชร อันนี้ก็ลูกชายเนาะไปสอน แฟนดีดอก
ใส่โทรศัพท์
เอาละเอาวีเดียวก็พอละ เฮ็ดบ่เป็นไร
อหย่างไรบี ไม่เป็นไร
มีบ่ มีบ่บ่มี
บ่ท่านขึ้นบ่เรื่องใด พี่ข้องไงพี่ ท่านตัว
ไปปลาซ้ำบ่คันตายไปหมกไว้คันมันสิตายมันบ่แซ่บ
โอ้ยอดผักกะ อันนี้ไม่ยอดผักขี้เหล็ก
ลองกง
ไม่เป็นไร บรรยากาศหาอยู่หากินคือเก่าล่ะค่ะ โอ้ยกินขนมเลยบ่บานนี่เบิดพลังแล้วบ่ได้เล่นน้ำ อีปิงหลาย เอามากินแน่ขนม เอามากินแน่เบิดแล้วโอ้ย
บ่จังไหนบ่หลาย
โอ้ย มึงควรลงคุณระวังดีๆเด้อ ไว้มันลงทางเด้อ ไปไปข้องคนเด้อ ข้องคนยังหมอนอยู่ เมื่อนั้นที่รถไก่เด้อเดี๋ยวเป็น ปานนี้ก็ใหญ่แล้วแหละเพราะว่านั้น
เลิกบ่
โอ้ย มันไปกลางๆ
น้ำเลิก
มารอฟัง
ป้าดขนาดเป็นว่าน้ำบกได้นี่
มาฟังมันนี่แหม่ค่ะ ขึ้นไปยังขึ้นบ่บัก ขึ้นมารอฟัง
น้ำเลิก มุดมุดน้ำสอนเลย
น้ำเลิกไปยังวะ
โอ้แสดงว่ามันยกไหม
แต่พ่อมันแปลนติ
หลอกฟ้องมัน
ตะกี้มันบอกปานนี้
เลยสอน
ร้อยสอนอ่ะ
โอ้ยหลายแต่ว่าก็อยากยก
เป็นจังไดยะนี่โอ้ย
เปียกวะ
กะสิเมียแล้วสอนแบบน้ำเลิก
โอ้ เดี๋ยวมันประมาณนี้
แล้วก็มีละ
เอาหนูเร็ว เร็วเร็ว
คนอ้วนคนอ้วนลอยน้ำแม่รถก็สิเสียวดากได้น่ะ หยิบล้อเข้ามาได้รถก็สิเสียวดากได้ลูก
โอ้ย
เฮาคือมายืนอยู่นี่ค่ะรถมันสิหลีกไปทางใด
มันก็รถหวานรถอัน ดังมัน
จักละหาม นี่บ่
ฟังหลังแน่
แปลน โอ้ยแปลนเอิดเติด
เฮ้ยพอได้
ขันมันตื้นสีไข่อยู่นี่ โอ้มีอยู่เด้
กุ้งบ่
แต่มันลกขันมันบ่ละใช้เนาะ
กุ้งบ่
แล่นขึ้นไปเรื่อยๆมันสิตื้นอยู่ปู๊ดไปส่วนเลาะถนนไงพุ่น แม่น เอ้า
ยังไรอยู่กินน่ะ
ตรงไหนกัน
ไม่ไหม
เฮ้ย
ไปไหม
<laughs> ใบไม้มันออกแล้ว
ไปไหมก็ไปไหมเดี๋ยว
จอบตัวอีปี
สิ
โอ้ มึงไงเนี่ย
อื้อตัว
โอ้ตัวใหญ่
บักกันนะบักแล้วบักกันนะ อื้อตัวซิวตีนี่
เอ
เว
อพี่น้อง้
ยป่าซิวพะนะ
ซิวใหญ่
เลย
เออน้ำเขาก็บ่ต่ำดอก
สิเบิ่งคนเบิ่ง
เออ พูดแล้วขึ้นไปเรื่อยๆพุ่นน้ำสิตื้น
ทางผมแล้ว สิบ่ตำเจ้าคนก็บ่แม่นล่ะ
เป็นจังไดเฒ่า
โอ้ยก็ร้อยน้ำเนาะ
คือสัมผัสสถานการณ์ตอนนี้เป็นไง
เออใจสิขาดน้ำเลิก
แทบตาย
สู้ๆ
ร้อยน้ำสั่นกุ้งวันนี้ไป
<laughs>
ซุ้มอยู่ในถังมึงนะมันเป็นจังเจแหละ แต่เอา
แต่เอาบ่ซุ่มนี่ค่ะ
เงี้ยน้ำจิ้มวะ น้ำจิ้มวะ เพื่อเจ้า เจ้าบ้าง
เอากินรถมันสิเน่า
อืมพี่น้องอีดี
ที่เฮ็ดหยัง
เอาเฮ็ดมันแห้งคือหมู่นี่มันจังบ่เน่า
โอ้มันแข็งน่ะเห็นบ่
เอาแตะน้ำออกแหม
เอาแต่น้ำออกมันแข็งดอกบ่เน่าดอก
มันก็น่ะ เออคันซ้ำก็เก็บน้ำแข็งโอ้
โอ๊ย
เออ น่าทะลุมือเนาะสู
เสียถิ่มให้หยังแม่
เอาเก็บใส่เก็บใส่
โอ้คือหัวได้บัด
เฮ้ยไปหมองไหนก็บ่ได้เล่นจักเทื่อเนาะ มันเล่นบ่ได้ลูกมันเล่นบ่ได้อีพ่อก็เป็นห่วงสุขภาพนี่ล่ะเอาแด่
ตั้งแต่พ่อมึงก็เศร้าหาบหาบอยู่
เดี๋ยวนี้ โอ้ยแห้งๆไว้จังซั่นล่ะ
โอ้ยนี่เขาบ่คันได้ทำเมื่อวานหรือมื้อนั้นเด่น
บ่เดี๋ยวมันสิได้พอเกิน
กุ้งเขามาสิ
บ่เป้บ่ละยัน เมื่อนั้นมันเพิ่น
เอาออกรถคันเดียวเอาออกแล้วไหม
เมื่อนั้นมันคือบ่เข้า
ไปบอกงั้นล่ะยัน
เพื่ออยู่ว่าแต่ซุมนี้
คันเอาใส่แค่แข็งแล้วเอาออกจากแข็งมันสิเน่าได้บัด
บ่
เอาแข็งไว้เลยคันได้แข็งแล้วแข็ง
แข็งกันเอาแข็งรถ
คันได้แข็งแล้วก็คือแข็งเลย
เออเก็บน้ำแข็งใส่แต่ว่ายินน้ำบอกซื่อๆน่ะ
คือจังเฮาเอาอิหยังใส่ตู้เย็นแล้วเอาออกแล้วมันเน่าบ่คือกัน
เก็บใส่เก็บใส่เอออย่าปากอย่าปาก เก็บใส่
ว่านี่คันเอาคู่นี่เขาเดี๋ยวถิ่มเบิดเลยเด้นี่
กินกระสร้างสอนทำไมผันยังไม่ซื้อลงทุนซื้อมาสอนก็คักสอนแล้วก็เทหมากินก็ได้ตัว มันสิไปหนังเจ้าของสอนเจ้าของเทใส่รถ
ช่วยกันวะนี่
เออ
เออ
ไว้จังซั่นล่ะซุมเอาแต่ก้อนน้ำแข็งออก
เอาไปเห็นมาเนี่ย
เจ้าของมันมาสอนเจ้าของเทกินก็ได้ตัว
ใส่ได้หลายๆบ่ครูบ่ใส่นี่
เอาซุมนี้ไว้นี่ล่ะ หลายอยู่ ต่างหากมัน
โอ้เสียไหนบ่
ไว้ต่างหาก
ไปค่ะ
เออเอาซุมนี้ไว้ต่างหากมัน
ไปคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้อง
ไปใส่อีกไป
พูดละขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
พอกันไหมคลิปหน้าค่ะสะใภ้นครดงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บอกตรงไหนนะ